เอ้ย เอ้ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
มีโอกาส
โอกาส มันมีโอกาสไอ้ นี่ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ catchaking นะครับแล้วเรามีงบ หนึ่งพัน บาทนะมาดูว่าวันนี้พี่จะได้ตัวอะไรกลับบ้างมาตามเลยครับผม เฮ้ยยะ หยิบเข้ามา ไม่ได้ ผมอยากได้ตัวเนี้ยตัวนี้นะครับก็คือถ้าเกิดเราแบบสะสมแต้มนะครบสามร้อยแต้มเราสามารถแลกตัวใหญ่ขนาดนี้ได้นะเดี๋ยวเรามาลองน้องเป็ดนะครับผม เฮ้ยจุ๊บเฮ้ยเขามี Crybaby ด้วยครับผมไปเดี๋ยวลองดู เฮ้ย เอ้ยมันหล่น ซึ่งเขาบอกเลยนะครับว่าที่นี่นะครับเขาใช้อาร์ตทอยของแท้นะครับไม่ใช่ของจีนกองแก๊งนะ เนี่ยได้แล้วเนี่ย นอกจากเขาจะมีอาร์ตทอยแล้วนี่เขายังมีด้วย กันดั้มครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองหยอดกันดั้มกันดู ชึบ ตึงอุ้ย อีกทีหนึ่งน่าจะได้ นอกจากเขาจะมี อาร์ตทอยมีตุ๊กตาเยอะแยะมากมายมีนี่ครับ หูฟัง หูฟังก็มี แล้วก็มี ขนมขบเคี้ยวมาม่งมาม่าอะไรมีหมดนะครับที่นี่มีแม้กระทั่งแบบเราสามารถ กดแล้วแบบไปหยอดน้ำแบบน้ำดื่มได้ด้วย นี่ครับเขามีแบบโปรโมชั่นนะ แลกสามร้อยครับได้สามสิบสามเหรียญแล้วก็มีแลกห้าร้อยได้ห้าสิบแปดเหรียญครับผม นอกจากนั้นครับยังมีแบบแลกเก้าร้อยเนี่ยได้จุ่มคนหนึ่งใบจุ่มคนคือตรงนู้นครับนี่จุ่มคนคือตรงนี้นี่ครับจุ่มคนก็คือเอาคนห้อยแล้วก็จะมีเวลาให้ลงไปในนี้ แล้วในนั้นน่ะก็จะมีของรางวัลด้วยนะครับผมไม่ใช่มีแค่ขนมที่เราเห็น เวียงเด้ นี่ไง อือ นี่เวียงเวียงนี่นี่เวียงเฮ้ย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 ไป กับได้นี่ไง นี่ไง เอ้ยยังไม่มา เฮ้ยนิดเดียวนิดเดียว นั่นแหละ อีกนิดเดียว ปึ๊ก ปึ๊ก เอาไว้ตรงนี้แหละ
เอียงหน่อย ตรงนั้นนะเอียง
โอ้โห นี่ไง มาดิ ปื้ย มันตกกอบแล้ว สวย สวยครับเฮ้ยสวยไม่สวย โปรโมชั่นช่วงรอบล่อซื้อ เอ้ย เอ้ย
เออนั่นแหละ
เฮ้ย
มีโอกาส
ออกกัน สองขาพอไหม เฮ้ย มันจะลงกันแล้ว เฮ้ย อุ้ยเหี้ยเวียงไปนู่น มันมีโอกาสไอ้ เมื่อกี้กาดจังหวะผิด นี่ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้ yes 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 พี่ผมได้แล้ว นี่สุดยอดนะเออผมได้ก่อนพี่อีกเออ แต่เขาเป็นคนสอนท่ามาแล้วครับผม นี่นะครับงบพันหนึ่งวันนี้ครับผมได้นี่ครับ Power Puff Girl นะครับ Cry Baby ครับหนึ่งกล่องนะถ้าใครอยากหยอดตุ๊กตาหยอดอาร์ตทอยครับบอกเลยว่าต้องใช้ฝีมือนะต้องใช้ฝีมือนะครับคุณถึงจะได้นะครับผมก็มาได้นะครับที่ catchaking ครับผมมากันได้ครับที่นี่บอกเลยว่าโคตรสนุกครับ